ฮะ
เรียกขวัญ
เรียกขวัญ
เรียกมาเลยเราขวัญ
มารออยู่ชายคาแล้วครับเนี่ย
ต้องเรียก
มารออยู่ชายคาแล้วเตรียมจะเรียกอย่างเดียวเลยเนี่ย
จะเรียกอย่างเดียว
เรียกมาถึงบ้านแล้วรอเข้าชายคาอย่างเดียว
อันนี้เราต้องดึงขวัญมาเด็ก
เราต้องไปดึงได้มาดึงขวัญมา
ครับเด้อ
ฮะ
ครับเรียกขวัญมันซะ
เรียกขวัญ
ให้ขาดนะครับเด้อ
ให้โชคให้ลาภ
ให้หายแน่นอนเด้อ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานลูกหลาน
เออ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานมึง
เออให้โชคให้ลาภลูกหลานลูกหลาน
จะได้
ครับก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานลูกหลาน
เคยบอกใครสักที
โอ้
เอา ลูกหลาน
บอกลูกหลานนี่แหละครับ จะได้มีอยู่มีกิน
จะได้อยู่ดีมีแรง
เลี้ยงอิ่ม
กินอิ่มกินน้ำกูจะได้ทำให้สมบูรณ์เลย
ต้องไปเรียกขวัญมาตัวนี้เลยไหมขวัญต้องเรียกตัวนี้ไหมพ่อยายเรียกขวัญเรียกขวัญเลยอ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวกลับก่อนใช่ไหม
มาเอาอะไรมาถือเอาก่อน
เอามามาไหน
อะไร
สอ
เอาดิสอมาดิสอมา
ๆไม่ได้มีดินสอแล้วครับ
เร็ว
เอาเตรียมไว้กินไหน
แล้วไม่เอาอะไรมาจากอย่าง
เอาเอากระดาษดูดยามากระดาษ
เอาเอาเอา เออกระดาษดูยา เอา
จะได้จะได้เรียกได้ดูเว้ย
ดินสออยู่ไหน
บนหนังสือพิมพ์ก็มี
เอา
ดูจะเกียมเว้ย
เออ
เปิดไว้ให้พ่อเปิดให้พ่อ
นั่นนี่
เอามาดิจะได้รางวัลที่หนึ่งแหละ
มามามา
เอาสันจะอ่านออกไหมนี่ เดียวนี่
ปาก
ดวงใครก็ดวงใครเลย
ติดไหมปากกาปากกาติดไหม
ติด
ขอบคุณครับ
จะหายหายให้ดีเด้อหลวงพ่อใหญ่
เอารางวัลที่หนึ่งเลยเด้อหลวงพ่อใหญ่
พ่อ เจ้าพ่อมโหฬาร
หลวงพ่อมโหฬาหลวงพ่อมโหฬา
เรียกหลวงพ่อมโหฬา
ทำบ้าน
นั่นดีทำบ้านแล้วก็เชิญ
ให้ทำให้ออกตัวนี้เด้อครับเด้อเจ้าพ่อเด้อ
ถ้าถูกจะให้พ่อใหญ่กินอะไรอีก
ให้กินหมูเลย
ให้กินหัวหมูเลยครับให้กินหัวหมูเลย
หัวใหญ่ๆเลยแหละ
ให้กินหัวหมูเลย
ถูกมาบอกเลย
จะกินหัวหมูหัวใหญ่ๆเลยแหละ
เออ
ใหญ่จะไปเลยเด้อ
ครับ
ให้ถูกให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหาเพลงโคราชมาให้เรียนเรียนให้ดูตรงนี้
ที่หนึ่งละ
เอาที่หนึ่งอะไรมันเลขสามตัวสองตัว
แม่เอาไปคว่ำก่อน
เขาคงฝันใหม่
ความเลย
เอาดึงขวัญก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน
หายก่อน เดี๋ยวเกจะบอก
จะไปนะเถอะ
เราจะทำเป็นโซนโซน
อ๋อไม่ไม่นึกว่าแต่ว่าให้ดึงของที่เรียก